เรื่องย่อละคร น้ำผึ้งขม ที่เป็นละครดราม่าที่เข้มข้น และมีตำนานอย่างยาวนานถูกรีเมคมาใหม่ในปี 2025 เพื่อให้เข้ากับสังคมในยุคปัจจุบัน พร้อมกับการเลือกซุปตาหล่ออมตะจากยุค 90s ที่ห่างจากจอยาวนานเกือบ 10 ปีคือ โดม-ปกรณ์ ลัม ที่จะรับบทพระเอกสายดุดันพบกับนางเอกหน้าหวานและน้ำตาสั่งได้ ยิหวา-ปรียากานต์ ใจกันทักที่เป็นลูกสาวของผู้หญิงที่เคยมีความสัมพันธ์กับพระเอกในอดีต ละคร น้ำผึ้งขม ถูกจัดทำโดยค่ายจันทร์ 25 จำกัดภายใต้การดูแลของ แดงสุรางเปรมปรี ผนึกกำลังกับผู้กำกับฝีมือประณีต วุฒิ อัสดาวุฒิเหลืองสุนทร จากบริษัทเพนพุทธจำกัด ซึ่งเป็นการเสิร์ฟความเข้มข้นใหม่ๆของละครดราม่าที่มีตำนานและได้รับกระแสตอบรับจากผู้ชมมาตลอด เรื่องย่อละคร น้ำผึ้งขม ก็เป็นเรื่องราวของความรักที่แปรสภาพจากกุหลาบสีหวาน เป็นกุหลาบที่เต็มไปด้วยหนามแหลมแห่งความเจ็บปวดพระเอก ปุริม ที่มีความรักกับโรส แต่ความรักนี้ได้รับการทำร้าย และเกิดความเจ็บปวด ให้กับพระเอกทำให้เขามองผู้หญิงเป็นของเล่นเท่านั้น จนกระทั่งพบกับลูกสาวของโรสคือ กังสดาลที่เป็นคนใสซื่อและมีความดีทำให้ปุริมต้องเผชิญกับความรักและความแค้นในทันที โรสกลับมาพบกับปุริมอีกครั้งแต่เธอกลายเป็นแม่ม่ายและมีปัญหากับสุราที่ขัดสนถึงขนาดยอมขายลูกสาว ให้เป็นเมียของปุริมกังสดาลมาอาศัยกับปุริมแต่พี่สะใภ้ของเขาไม่เห็นด้วย เพราะเธอมีใจให้กับปุริมน้องชายของสามีตนเองกังสดาลต้องทนอยู่กับปุริม และพบว่ากังสดาลไม่มีคุณสมบัติเหมือนโรสแม่ของเธอทำให้ความพยาบาทเริ่มเสื่อมลงและเกิดความรักใหม่ ลูกชายของพี่สะใภ้ของปุริมคือเจน ก็ตกหลุมรักกังสดาลเช่นกันทำให้ปุริมต้องไล่สองแม่ลูกออกจากบ้านทำให้พี่สะใภ้รู้สึกแค้นเคืองกังสดาลและพยายามทุกวิถีทางเพื่อกำจัดกังสดาลออกจากชีวิตของปุริมกังสดาลหลบไปพักกับญาติและปุริมแอบมาดักพบกังสดาลทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเธอมีรักใหม่กับอาทำให้เขาพบกับแสงดาว ผู้เชื่อมั่นในความรักและเปรียบเสมือนอาทั้งสองคบหากันแต่ปุริม ยังหาโอกาสพบกังสดาลอีกเช่นกัน จนเธอยอมอยู่กับปุริมอย่างหลบหนี เมื่อความลับเปิดเผยทุกคนโกรธกังสดาลแต่แสงดาวระงับอารมณ์ได้อย่างน่าแปลกใจ และพากังสดาลไปช่วยเตรียมการแต่งงานทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเป็นพิธีระหว่างปุริมและแสงดาว แต่ในการเชิญกลับเป็นชื่อกังสดาลทำให้พี่สะใภ้ของปุริมโรคหัวใจกำเริบ และเสียชีวิตปุริม และกังสดาลเริ่มต้นชีวิตคู่อีกครั้งด้วยความรักและบริสุทธิ์ใจ น้ำผึ้งขม 2025 มาแล้ว พร้อมเสิร์ฟความดราม่าเข้มข้น และสะท้อนอีกหนึ่งมิติความรักและความแค้นทุกวันจันทร์ อังคารเวลา 20:30 น.เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ 14 ตุลาคมนี้ทางช่อง 3 ห้ามพลาด ติดตามได้ที่ www.thairath.co.th/novel และ Facebook Fanpage นิยายไทยรัฐ คุณคิดอย่างไรกับละคร น้ำผึ้งขม นี้มีความคิดเห็นอะไรไหม มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยที่นี่